สวัสดีครับผม ครับวันนี้ก็ มาแบกข้าวนะครับ <laughs> เจ้าของไร่เจ้าของนาเสื้อสีส้มๆนะครับนี่ บรรยากาศทุ่งนา
มันมีมัดศอกปะ
โอ้โห อ้าว ยังไม่มัดดิ
เดี๋ยวมันมัดศอกคือว่ามัดวะ
บรรยากาศดีครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นทางข้ามไปอีกฟากหนึ่ง บรรยากาศยามเย็นครับ อันนี้น่าจะเป็นน้ำฝน ตกเมื่อ2 วันก่อน มันก็เลยท่วมขังนะครับนี่
ระวังเห็ดดำหมดดี
เฮ็ดคือดำ
ว่าดำจังไหนยังวะเนาะ มันเปียกกันนะ
คุณดูครับโอ้โห น่าจะเอาแหมาหว่านปลาด้วยนะเนี่ย
อู้ปลาสไลด์เถอะ
อันนี้ลงหวานได้ไหมนี่เขาให้ลงหวานไหม ได้เลยนะ
น้ำเล็กพวกโยงนี่
เนาะมันเป็นไหนตัวนี้มันเป็นที่กั้นเลยเนาะ เวลาน้ำท่วมมาไหล
เสียตำนาน
เอารถเอาอะไรมาล้างแล้วนี่เนาะ
เสียในตำนานเลยดินะกูมั่ง
บรรยากาศดีฮะ ฮะ
เสียสาปลาเลยดิ
<laughs> กองนู้นก็ใช่นะครับกองนู้นนี่โอ้โห ปีนี้ข้าวได้เยอะ
มัดด้วยวะ คุณมัดกันเอาแม่นทางผีคุณคนไปสิ
เงินเมื่อไหร่
โอ้ยทางผีก็ต้องมัดเอาตอกวะ เอาฟังแล้ว
ตอกแม่ผมมัดไอ้ข้าเดียวนี่
ไม่ได้ไปตอกจัดตอกได้แล้วเนี่ย
เนี่ยมีแต่เอาเชือกเอ็นเนี่ยละมัดอย่างนี้เอา
เชือกฟางนี่แหละ
เชือกฟาง มีไหมเชือกฟาง
เดี๋ยวบอกเพื่อนเอามาให้ อย่างคือ ว่ามันเห็นเรียบร้อยแล้ว
โอเคครับผมเอาบรรยากาศยามเย็นครับมาฝาก คนที่จะแบกข้าวไปไว้ในยุ้งนะครับผม ทีมงานแบกข้าว พบกันใหม่คลิปหน้าครับ